สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะพร้อมๆกันกับฮานอยเฉพาะกิจเลยนะครับอ่าเรามาชมกันเลยนะครับวันนี้มาช้านะอ่ะจดไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน เปิดแล้วยังเออเปิดแล้วนะครับ ห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกนะเอาห้ากับหกนะครับห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองสองห้า อ่าส่วนหกก็ หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับ ส่วนสี่นะครับถ้าสี่มาก็ อ่าสี่มาก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะจดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ตัวโตหน่อยนะ ขอเน้นที่แถวห้านะอ่าแถวห้าส่วนสีแดงนะศูนย์หนึ่งสองอยู่ท้ายๆนี่นะครับอ่าตัวไหนก็ได้นะครับเลือกเอานะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยจัดไปนะครับ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะครับ อืมหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกนะครับอ่ามาดูเลย อืม อืมครับ ครับตรงนี้นะครับสีแดงอะเด่นนะ อันนี้ลองนะครับอันนี้วินนะ อ่าเน้นที่ห้านะครับก็เอาห้าไปรูดไปวิ่งนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ อ่าจดเอาเลยครับจดเอาเลย ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับตัวตัวตัวที่ว่าน่าจะมาว่างั้นแต่นะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ วันนี้มาช้าหน่อยเพราะว่าไปเอาเข่าขึ้นเหล้า ไปเอาข้าวไปไปแบ่งข้าวกันขึ้นเอาข้าวข้าวมาเก็บบางงั้นแต่ประมาณนี้ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับประมาณนี้นะครับ